เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่องภูมิเกมมิ่งไทยแลนด์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำการสู้กับ Wither กันนะครับ หลังจาก part ที่แล้วที่เราไปทำอะไรวะ ลืมไปแล้วนะครับทำฟาร์มอ่าอันนี้อัตโนมัติ ช่วงหลังไมค์ผมก็ไปเก็บหัว Wither มาได้หนึ่งหัว แล้วเราจะสู้กับ Wither Boss กันนะครับวันนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องไปหาหัวก่อน ซึ่งก็กินเวลาไปแบบประมาณสองชั่วโมงนะ ผมฟาร์มไปสองชั่วโมง แต่ก็มี looting คือมันก็ช่วยโอกาสไม่งั้นผมน่าจะยาวๆนะครับ คือแบบไอ้นี่มาก โอเค เดี๋ยวผมก็ต้องไปฟาร์มหัวมาก่อนอีกสองหัวนะครับผม โอเค งั้นก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลา
Two thousand years later.
โอเคครับผม ผมได้มาสามหัวแล้วนะ ตอนนี้ผมก็เตรียมครบละ เดี๋ยวผมพร้อมที่จะไปสู้กับน้อง Wither บ็อกบ็อกบ็อกนะฮะ ซึ่งผมก็เตรียมยามาพร้อมละ โอเค เดี๋ยวเราก็เออเอา emerald มาก่อน เดี๋ยวผมจะทำแอปเปิลทองนะครับผม เราจะเตรียมของให้พร้อมนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นโหมด normal นะ ไม่ใช่โหมด easy ที่แบบไปยิงตุ๊บตับตุ๊บตับตายนะฮะ <laughs> โอเค ซึ่งมันก็เอ่อ เอ็น พี ซี ที่ซื้อ เอ๊ะ มันมีอยู่นะ ผมจำได้มันมี เอ็น พี ซี ที่ให้ซื้อ แอปเปิล อยู่อะอ่า นี่ โอเค ซื้อมาเยอะๆเลย let's go ถ้าเราตายก็ตายนะ <laughs> โอเค เราได้สามหัวแล้ว แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะสู้กับ Wither กันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ กดผิด เออ แล้วก็เอาทองออกมา แล้วก็เอา craft เป็นทองนะครับ แล้วก็ craft แอปเปิลทอง เราก็จะได้แอปเปิลทองนะครับ นะครับนะครับนะครับ <laughs> โอเค แล้วก็เอาถ่านมาสักหน่อย แล้วก็ใส่ไป โอเค เราก็เริ่มไปสู้กับ Wither ในเหมืองใต้บ้านนะครับ ผมก็ได้แอบขุดไปเหมือนกัน ซึ่งก็ ก็ทะลุเหมืองเก่าอยู่นะ โอเค งั้นเราก็ยาวๆเลยครับ โอเค ไปไป let's go let's go โอ้ นี่ครับ เราก็ วิ่งไปชิวๆนะครับผม ทำไมผมถึงเลือกเหมืองใต้บ้านนะครับ เพราะว่า มันจะได้ช่วยในการหาแร่ด้วยนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก คือประเด็นคือถ้าสู้แบบอยู่ตรงอากาศมันจะสู้ยากนะทุกคน พอแบบมันมีแบบโถงมีถ้ำเอ้ย มีแบบพื้นที่ให้มันบินอ่ะ มันก็บินยาวเลยฮะ แล้วมันจะทำให้ บ้านของเราอาจจะบุ้มบั่มได้ นะครับ โอเค เอ่อ เดี๋ยวเราต้องเดินไปยาวๆนะครับ ประมาณเกือบร้อยกว่าบล็อก ร้อยกว่าบล็อกได้มั้งครับ เดี๋ยวเราเดินยาวๆ กระโดด กระโดดวิ่ง กระโดด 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 วิ่ง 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 กระโดด กระโดดนะครับ ซึ่งเราก็เตรียมยาให้พร้อมนะครับ ทั้ง speed strength swiftness มานะครับ เอ้ย มันก็เหมือนกันนี่หว่า swiftness กับ speed แล้วก็ regen นะครับ เราก็เตรียมของประมาณนั่นแหละสู้กับบอส Wither มันก็ถือว่าเป็นตัวที่อันตรายในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่ง เออเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยผมคุยนานแล้วนะอ่ะเจอละเจอละ เออแล้วก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราขุดเป็นห้อง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เออประมาณนี้ได้ไหม เออเดี๋ยวนะ วางวางอ้าว ไม่พอ อ้าวเอา soul sand มาไม่พอ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ โว้ลืม soul sand จะบ้าตาย ฮัลโหล ขาดหนึ่งอัน โอเค แล้วก็เราเตรียมของเซตไว้รอก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ strength strength regen แล้วก็เอา strength กับ regen มา แล้วก็ swiftness โอเค หัว Wither หนึ่ง สอง สามโอ้ย เกิดแล้วครับ อ้าว หาย โอ้ย เดี๋ยวมันน่าจะระเบิดบล็อก ถอยก่อน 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 bug ปะเนี่ย เฮ้ย bug ไหมเนี่ยฮะ bug เหรอ ฮัลโหล Where are you คุณอยู่ด้านบนเหรอ อุ้ย ตายละ มันเป็นถ้ำครับทุกคน มันเป็นถ้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงผม อย่าอย่าอย่า ไอ้หนู ไอ้หนูไม่รู้แล้ว เจอยาฮิว มาดิ ยิง มันอยู่ไหนวะ มันหาย อ๋อ อยู่นู่น ยิง ยิงก่อน อุ้ยมืดมืดมืด โอ้ Wither Wither อยู่ไหนอะผมมองไม่เห็นอะมันมืดมาก คือแบบว่าในคลิปอาจจะสว่างหน่อยแต่ผมว่าโคตรมืดเลย อยู่ไหนวะ นี่ไง อุ้ยธนูผมแรงมาก ธนู ธนู อุ้ยหาย อยู่ไหนวะ นี่ไง อุ้ย นี่ไงเจอผม เจอผม โอ้มันยิงรัวมากเลยวะ ยิงรัว ยิงโหด ยิงโหด ยิงแซบหมาโซย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ผมลงหลุม โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็น ใจเย็น มาไอ Wither อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ โคตรดำเลย ไอ Wither อยู่นู่นครับ เรายิงสวนมาดิ มาดิ เรามี regen อะ เรามี regen สอง เรามี regen regeneration อะ The beginning โอ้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 ถอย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 ก่อน ไม่ไหว เติมเลือดก่อน regen หมดแล้วครับ เติม regen เอา regen มา โอเค ไป อยู่ไหน Where are you? Where are here? โอ้ย ไอ้นี่ก็เนาะ Wither อยู่บนครับอุ้ย ยิงเพดาน ยิงเพดาน ยิงไปเลยครับ อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย ยิง ยิงอีก ยิง โอ้ย ไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงก่อน ยิง ยิง อุ้ยครึ่งหลอดแล้วครับ ถอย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 ก่อน ถอยก่อน อุ้ยมี Wither ด้วย Wither skele Skeleton โอเค มีสองตัว โอเค เออเดี๋ยวนะ ว้าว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  no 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 Wither โอ้ย so lag lag มาก lag มาก มาดิ อุ้ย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 มาดิ ผม ผมบวก บวกไม่สนใคร บวก มาดิ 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 แลกแลกกันไป โอ้ยไม่ไหว ไม่ไหว ถอยก่อน ถอยก่อน เลือดหาย เลือดหาย โอเค กิน regen ต่อครับ เรามี regen ครับ มาครับ มาดิ เจอ อุ้ย อย่าหนีดิน้องเฮ้ย นี่ซิกแซก เจอ เจอผมแน่ เจอผม เจอ นี่ อุ้ย อุ้ย ขวานสมัยคือแรงมาก แต่โอ้แหลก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 มาก มันทำลายบล็อกแล้วมันแหลกครับ โอ้ my god โอ้ โอ้ no จะตายแล้ว จะตายแล้ว มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว เอื้อ สวย แล้วชนะแล้วครับ หืม ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สู้กับบอส ที่ โอ้โห โอ้โห บึ้มมันให้อีก ว้าย Nether Star อุ้ย drop Wither Rose ด้วยฮะ ว้าว เดี๋ยวดูซิมีแร่อะไรบ้าง อ่า มีแร่อะไรอีกไหมหูย มันทำลายบล็อกไปเยอะ ค่อนข้างเยอะเลยนะ กิน กินไปก่อน โห ไม่แย่นะ Wither อุ้ย มี diamond มี diamond ฮัลโหล มี diamond ซะด้วย เจอ diamond ครับ ไม่แย่นะ เดี๋ยวเราขุด diamond ตรงนี้อีก อุ้ยสี่ก้อนพูนๆอุ้ยเยอะนะ ตรงนี้เยอะนะ ไม่แย่นะ ว้าว อุ้ยนี่ไง สี่ก้อน ห้าหกเจ็ด เจ็ดก้อนครับ อู้ ไม่แย่นะ อันนี้เหมือนเป็นถ้ำ เหมือนมันเป็นโพรงอ่ะทุกคน คือมันเกิดในไอ้นี่แล้วมันแบบเป็นโพรงนะ เดี๋ยวเราเก็บตกของสักหน่อย นะครับ แล้วก็ น่าจะกลับบ้านก่อน มีอะไรอีก มี redstone ตรงนั้น อ่า เดี๋ยวเราเก็บตกแร่ก่อน แร่คือแบบค่อนข้างเยอะเลย นะ โอเค เดี๋ยวเรากลับเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บตกตอนหลังใหม่ โอเค เราไปกันเลยครับผม เออ แล้ว Wither มัน drop ไอเขาเรียกอะไรนะ Wither Rose ด้วย เผื่อไปทำฟาร์มแบบอะไรก็ได้ นะครับ เป็นฟาร์มแบบ ก็ถือว่าได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย นะครับ หมายถึงกลับบ้าน ไปทำเบคอน ทุย beacon นะฮะ โอเค ไป ไปกันเลย easy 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 นี่ครับ โอเค ไป ไป ชิวๆครับ เราชนะ Wither ได้ก็ถือว่าแข็งแกร่ง ครับ แข็งแกร่ง ครับ ครับ โอเค เออ เดี๋ยวเราก็ไป let's go อ่ะ เราไปกันเลยนะครับ ผมยาวๆครับ ยาวๆ โอเค ไปครับ ไป ไป โอเค ไม่น่ายากนะ คือในโปรเจกต์นี้ก็น่าจะมีเยอะอ่ะอุ้ย เดี๋ยวผมวิ่ง นี่ครับ อือหือ อือหือ ฟาสบิด ฟาสบิด โอ้โห คุณดูเลข คุณดูเลข เลขพิกัด โอ้โห โอ้โห นี่ครับ อื้อหือ บันไดที่เร็วที่สุดในสามโลก <laughs> โคตรไว อ่า เดี๋ยวนะ เอา เดี๋ยวนะ ต้องเอาอะไรบ้างนะ ผมลืม ต้องเอากระจกใช่ไหม ผมจำได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หวังว่าของจะพอนะ เอ๊ะ obsidian เอ๊ะ obsidian ผมอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ เอามาสามอัน โป๊ะ แล้วก็ craft beacon นะครับ โอเค อ่า แล้วก็ ผม เออ มีกระจก เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ขอแร่สักอันหนึ่ง ขอแร่สักอันหนึ่งพี่ พี่ ขอสักอันหนึ่ง อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราทำเป็นฐานมรกตก็ได้ อะไรก็ได้อะ เอามาใส่ใส่เหอะนะ เดี๋ยวเราค่อยชิวๆนะครับ โอ้ย ขึ้น แล้วก็ เบคอน เอ้ย ยัง เดี๋ยวเราวาง ฐานตรงนี้ไปก่อน พอไหมเนี่ย สิบบล็อก ไม่น่าพอ ไม่น่าพออ่ะ เฮ้ย พอไหมเนี่ย โอ้ ไม่พอ ไม่พอครับ ไปเอาเพิ่มก่อน จะได้ปิดคลิป อ่าแล้วก็เอาสักอันนึงมา บล็อกเหล็กก็ได้ปะ มีเหล็กรวยเรารวยฮะ โอเค วางไป วางวาง โป่งโป่งโป่งโอเคครับ ผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการสู้ Wither เอ่อเอาเป็น speed ก็ได้โอเค ในการสู้กับ Wither Boss กันนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม